เราคือ NT ใจที่เอาสา รวมพลังมารวมกันสร้างคุณค่าจากต้นกล้า สู่ป่าชายเลนเติมชีวันให้โลกเป็นสีเขียวดูครา NT Youth Club รวมใจหยาดเหงื่อไหลเพราะใจเรามีศรัทธา แม้คลื่นลม จะพัดมา ตาใจเรายังไกล เดินหน้าไม่ถอย ถ้าวันดีให้ตาโต
ดิฉันนางสาวสุภดีอัศวรโชตินะคะ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายและปฏิบัติการลูกค้ากรุงเทพตะวันออก ปทุมธานีและสมุทรปราการค่ะสำหรับโครงการ NT Youth Club นะคะ ได้ร่วมโครงการนี้นะคะ โดยสนับสนุนให้น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ได้มีความรู้ในการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ร่วมกันส่งเสริมให้มีการปลูกป่านะคะ อย่างวันนี้เนี่ยค่ะเรามีการปลูกป่านะคะ เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนะคะ เราจะได้มีแหล่งธรรมชาติที่เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะทำให้ ความเป็นอยู่ระบบนิเวศดีขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่านะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกผมมาจากโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพครับ วันนี้มากิจกรรม NT ปลูกป่าชายเลนครับ ครั้งแรกนะครั้งแรกนะผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานีนะคะ วันนี้พวกเราจะมาปลูกป่าชายเลนกันค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ขอต้อนรับสู่ตากาบางปูนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับสู่สถานประชาติกองทัพบก แล้วก็อีกหนึ่งประโยคก็คือขอต้อนรับสู่พื้นที่อุทยานมรดกอาเซียนนะครับ
เราคือ NT ใจ USA รวมพลังมาเริ่มกันสร้างคุณค่า
บรรจุวันแรกเลยเป็นทหาร ทหารนะไม่ใช่โจรนะ
จากต้นกล้าสู่เป่าชายเลน เติมชีวิตให้โลกเป็นสีเขียวอีกครา
NT Youth Club เริ่มใจ หยาดเหงื่อไหลเพื่อใจเรามีศรัทธา แม้คือลมจะพัดมาแต่ละใจเรายังกล้า ร่างหน้าไม่ใคร
ปลายฝันนี้หาเติบโต ดอกวันใหม่ร่วมมือเรา เพื่อแผ่นดินเพื่อท้อง
เราคือ NT ใจที่เอาสา รวมพลังมารวมกันสร้างคุณค่า จากต้นกล้า สู่ป่าชายเลนเติมชีวันให้โลกเป็นสีเขียวอยู่ครา NT Youth Club รวมใจอย่าเหนื่อยไหลเพราะใจเรามีศรัทธา แม้คลื่นลม จะพัดมา ตาใจเรายังไกล เดินหน้าไม่ไทย จะวันดีให้ตาโต เกิดวันไหน ด้วยมือเรา คือวันเห็นดีคือของฟ้าเพื่อคนและชาติจะดี อีกคราต้นไม้ใหญ่จะเริ่มจากลบและป่า วันนี้เราปลูกเอง เพื่อวันหน้าเรา จะพร้อมใจ
เอาตรงที่มันสะดวกเราไม่ต้องไปเดินเยอะเดินไกล มันมองไม่เห็นบอกหนุ่มๆเขาหน่อย
NT ดำดีคือพลัง NT มั่งทางอย่างมั่นคงและจริงจังเพราะท่านทับใจในบันดาลป่าชายเลนจะยืนหยัดเป็นเรา ทุกคน พอพันดีให้ตาโต เกิดวันไหน ด้วยมาเรา คือวันเห็นดีคือของฟ้าเพื่อคนชาติจะดี เดียครอ ต้นไม้ใหญ่จะเรียนจากมิ่งนับไป เดินมีรายต่อไป คือไว้หน้าเรา จะภูมิใจ
น้องดาวบอกหัวแถวทยอยเดิน
NT Youth Club พาเป็นนี้ ให้โลกนี้รักเมื่อตลอดไป